เฮ้ยคุณ นี่คุณ
ทำไม เรียกฉันทำไม
คือกางเกงของคุณมัน โอ๊ย นี่คุณตบผมทำไมเนี่ย
ก็ใครใช้แกลามกมามองก้นฉันล่ะแค่ตบเนี่ยมันยังน้อยไป
ผมไม่ได้ลามก ผมแค่จะมา
มาจีบฉันงั้นเหรอ ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยคิดจะมาจีบฉันด้วยมุกโง่ๆเนี่ยหวังสูงเกินไปหรือเปล่า สารรูปอย่างกะยาจกทั้งอ้วนทั้งเหม็นทั้งจน แล้วสะเอะเนี่ยอยากจะกินเนื้อหง
โอ้โห นี่มันแรงมากเลยนะ คุณนี่หลงตัวเองไม่พอยังชอบดูถูกคนอื่นอีกเหรอ
เนี่ยอย่ามาขึ้นเสียงใส่ฉันนะ
ทำไมผมจะขึ้นเสียงกับคุณไม่ได้ ฮะ
มีอะไรกันเหรอคุณ
แกเองก็มีแฟนอยู่แล้วนี่จะมาจีบฉันทำไม ดูไปดูมาแกสองคนก็เหมาะกันดีนะจนกับจนลูกออกมาโคตรจนเลย
อะไรของมันวะ ปากคนหรือปากหมาเนี่ย นี่คุณ กางเกงยายนั่นมันเปื้อนนี่ ไปบอกเขาหน่อยดีกว่าไหม
คุณ ไม่ต้อง เมื่อกี้ผมพยายามบอกเขาแล้ว แต่เขาหาว่าผมเข้าไปจีบ
อ๋อ ถ้ามันปากดีแบบเนี้ยก็ปล่อยมันไป ให้มันอายคนทั่วบ้านทั่วเมืองไปนั่นแหละ งั้นเราไปกันเถอะคุณ
อุ้ย
คุณคะ คุณ
เฮ้ยเฮ้ยนี่แกจะทำอะไรอ่ะ แกจะทำอะไรอ่ะแกจะล้วงกระเป๋าฉันเหรอ
ฉันแค่จะช่วย
เฮ้ยหยุด ไม่ต้องมาแก้ตัวนะ แกมันก็เป็นแค่มิจฉาชีพกระจอกกระจอกอย่าคิดว่าฉันเนี่ยรู้ไม่ทันแกนะแกรีบไปให้พ้นเลยไม่งั้นเนี่ยฉันจะแจ้งตำรวจจับแกไป
อะไรของเขาวะ คนจะช่วยแท้ๆ ทำคุณบูชาโทษ
เชิญค่ะคุณผู้หญิงมากี่ท่านคะ
พอดีว่าฉันนัดไว้อะค่ะพาฉันไปที่โต๊ะ6หน่อยค่ะ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ เออคุณคะฉันว่าไปเข้าห้องน้ำเช็คความเรียบร้อยก่อนดีไหมคะ
นี่แกมีปัญหาอะไรกับหน้าฉันฮะก่อนที่แกจะมาเตือนฉันน่ะแกช่วยส่องกระจกดูหน้าตัวเองก่อนดีไหมหน้าตาบ้านๆแบบเนี้ยยังจะมาบอกให้ฉันเนี่ยเช็คความเรียบร้อยอีกอัพเดินนำไปสิ จ้องอยู่ได้เสียมารยาท กี้มาแล้วค่ะที่รัก
นี่ครับ ดอกไม้สวยๆสำหรับผู้หญิงสวยแบบคุณ
ขอบคุณนะคะที่รัก
เชิญนั่งก่อนครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ แม่ผมท่านจะมาทานข้าวด้วยครับ
ตายแล้ว นี่อาร์ตพากี้มาไหว้คุณแม่เหรอคะ นี่อาร์ตเปิดตัวกี้กับคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวงั้นเรามาสั่งอาหารกันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
แม่ผมมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้ะ
เชิญนั่งครับคุณแม่
คุณแม่คะ มีแต่ของอร่อยน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะคุณแม่ คุณแม่ทานเยอะๆนะคะ เดี๋ยวหนูตักให้ค่ะ
ขอบใจหนูกี้มากนะ อาร์ตนี่ก็ช่างเลือกนะ หนูกี้เนี่ย ทั้งน่ารักทั้งพูดจาเพราะ อยู่ด้วยแล้ว
นางบ้า นี่แกรินน้ำอะไรของแกเนี่ย
ขอโทษค่ะคุณ เดี๋ยวฉันพาคุณลูกค้าไปเช็คที่ห้องน้ำนะคะ คุณลูกค้าจะได้เติมลิปสติกแล้วก็ตรวจความเรียบร้อยด้วยค่ะ
นี่แกพูดแบบนี้อีกแล้วนะ แกจงใจหาเรื่องฉันใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนหนูกี้ กางเกงหนูเปื้อนประจำเดือนน่ะ
อะไรนะคะ
นี่แหละค่ะที่ฉันพยายามบอก ตั้งแต่คุณเดินเข้ามาในร้านแล้ว แต่คุณไม่ฟังเลย
นี่แกว่าฉันเหรอ <laughs> สมน้ำหน้า
พอกันทีตาอาร์ต ผู้หญิงคนนี้แม่รับไม่ได้ อารมณ์ร้ายเหลือเกิน ศีลไม่เสมอกัน ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกลูก
ผมคิดไม่ถึงเลยนะ ว่าคุณเนี่ยจะเป็นผู้หญิงประเภทแบบเนี้ย ผมว่าเราเลิกกันเถอะนะ ไปเถอะครับแม่
อาร์ต อาร์ตไม่เอาอ่ะอาร์ต อาร์ตกลับมาก่อนอาร์ต
สมน้ำหน้า
อะไรวะเนี่ย สวยจริงๆเลย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
พี่ของพวกเนี้ยชาวบ้านเขาเอามาให้เรานะตอบแทนเราที่เราช่วยรักษาโรคไง
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ว่าพวกชาวบ้านอ่ะมันจะเชื่อจริงๆว่าเรารักษามันได้
พี่พวกมันเชื่อก็ดีแล้วไม่ใช่หรอเพราะว่าความเชื่อของพวกมันไงทำให้เรามีกินมีใช้อ่ะ
ไม่แปลกใจเลย ว่าพวกคอลเซ็นเตอร์ที่มีเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองอ่ะ ก็เพราะว่าพวกนี้มันหลอกง่ายอย่างไง
พี่มีคนมา
สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะ ป้ามีอะไรให้เราทั้งสองคนช่วยเหรอเจ้าคะ
ป้าได้ยินมาว่าสำนักคลื่นพลังบุญใช้ธนูรักษาโรคได้ ป้าป่วยเดินไม่ได้มาหลายปีแล้ว ท่านสองคนพอจะช่วยป้าได้ไหมจ๊ะ
เอาไงดีวะพี่เคสนี้ถ้าจะยากว่ะ
พี่ว่าอย่าเสี่ยงเลย ถ้าเกิดจับได้ขึ้นมาซวยแน่ ไม่ได้
ขอโทษนะเจ้าคะพระแม่บอกว่าเคสของป้าเนี่ยยังรักษาไม่ได้เจ้าค่ะ
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ
พระแม่บอกแบบนั้นเจ้าค่ะ
รักษาให้ป้าเถอะนะ ป้าอยากหายจริงๆ ค่ารักษาเท่าไหร่น่ะ ป้าจ่ายให้หมดแหละ ไม่อั้นนะจ๊ะ
เอาไงดีวะพี่ยายป้าเนี่ยน่าจะมีเงินเยอะนะ
ถ้างั้นก็ หลอกเอาเงินไปเรื่อยๆแล้วกันเอาให้ได้มากที่สุด
ได้ไหมเจ้าคะ พระแม่เจ้าคะ พระแม่บอกว่าจะยอมช่วยเพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจของป้าแต่พระแม่บอกว่าโรคของป้าเนี่ยจะรักษาไม่หายภายในพริบตานะเจ้าคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ป้ารอได้ ขอให้หายจริงๆเถอะ เท่าไหร่อ่ะ ป้าก็จ่ายหมดแหละ
ถ้าอย่างนั้น ขอเชิญเข้าในสำนักเลยเจ้าค่ะ
ท่านพี่
เอาละ ต่อไป เราจะเริ่มการรักษากันนะ เราจะเริ่มการรักษาด้วยการเอาหม้อนี้ครอบที่หัว เพื่อเชื่อมต่อเส้นประสาททุกส่วนในร่างกาย แล้วใช้พลังบุญเนี่ยเข้าไปเชื่อมข้อต่อทุกส่วนให้กลับมาเป็นปกติ พร้อมนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ ป้ามารักษาขาที่เดินไม่ได้ และทำไมถึงเอาหม้อมาครอบที่หัวล่ะ ครอบที่หัวแล้วขาจะหายเหรอจ๊ะ
ท่านพ่อบอกว่ารักษาได้เจ้าค่ะ
ท่านพ่อบอกมาแบบนี้ การรักษาของแต่ละคนน่ะจะไม่เหมือนกัน เป็นความประสงค์ของท่านพ่อ
อ๋อ เข้าใจแล้ว งั้นก็ตามสบายเลยจ้ะ
ถ้าอย่างนั้น หลับตาเลยนะเจ้าค่ะ เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ป้ายังไม่รู้สึกอะไรเลย ยังเฉยๆอยู่เลยจ้ะ
<laughs> ท่านพ่อบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะเจ้าคะ เพราะครั้งแรกอ่ะแค่ส่งคลื่นเข้าไปสำรวจร่างกายป้าว่ามีตรงไหนไม่ปกติ
อย่างที่บอกเจ้าค่ะ เคสของป้าเนี่ยต้องใช้เวลา ถ้าอย่างนั้นเรามาลองวิธีที่สองกันนะเจ้าคะ
ได้จ้ะ
ป้าพนมมือขึ้นนะเจ้าคะ เดี๋ยวท่านพี่มดเนี่ยจะใช้ธนูรักษาโรคภัยไข้เจ็บออกจากตัวป้านะเจ้าคะ
จ้า ท่านเป็นอะไรเหรอคะ ท่านเจ็บคอเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกเจ้าค่ะ ธนูเนี่ย มีคลื่นพลังบุญสูง เวลาที่ท่านพี่มดจับเนี่ยคลื่นมันก็เลยส่งพลัง ก็เลยเป็นแบบนี้แหละเจ้าค่ะ พร้อมแล้วพนมมือนะเจ้าค่ะ ตั้งจิตให้แน่วแน่ แล้วโฟกัสไปที่ขาทั้งสองข้างนะเจ้าค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
อุ๊ย รู้สึกได้แล้ว ได้ผลจริงๆด้วย
ยินดีด้วยนะเจ้าคะ เป็นเพราะว่าป้าเนี่ยมีความเชื่อ ป้าถึงดีขึ้น อย่าลืมนะเจ้าคะ ป้าต้องเชื่อให้ถึงที่สุด ขาป้าจะได้หาย จะได้เดินได้
ขอบคุณท่านทั้งสองมากเลยนะคะที่ช่วยป้า ว่าแต่ จะคิดค่ารักษาเท่าไหร่คะ
ขอถามเจ้าแม่ก่อนนะเจ้าคะ พระแม่บอกว่าไม่ต้องการอะไรมากเจ้าค่ะ ขอแค่กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบก็พอเจ้าค่ะ
ส่วนท่านพ่อ ขอแค่นาฬิกาหรูหนึ่งเรือนก็พอจ้า
ได้จ้ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะนำของที่พระแม่และท่านพ่อต้องการมาให้นะจ๊ะ
ขอองค์เทพของข้าพเจ้าทั้งสอง สัตว์ปีกทั้งหลาย ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด ก็ให้ผ่อนล็อกโลภโกรธหลง และปล่อยลงซา สาธุ สวัสดีเจ้าค่ะ สาธุ
สวัสดีจ้ะวันนี้ป้าเอาของที่พระแม่และท่านพ่ออยากได้มาให้แล้วจ้ะ อันนี้คือนาฬิกาหรูที่ท่านพ่ออยากได้จ้ะ อันนี้คือกระเป๋าแบรนด์เนมที่พระแม่อยากได้จ้ะ ลองดูสิว่าถูกใจไหมจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ ชอบไหมจ๊ะ
อุ้ยสวยเวอร์อะ เออ พระแม่บอกว่าพระแม่ท่านชอบมากๆเจ้าค่ะ
นาฬิกาเรือนนี้ ท่านพ่อก็คงชอบเช่นกัน เจ้าค่ะ
ป้าดีใจนะ ที่ท่านทั้งสองอ่ะชอบของที่เอามาฝาก ถ้างั้นวันนี้เรามารักษาต่อกันเลยนะ
เออ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะป้า วันนี้ท่านพ่อกับพระแม่ต้องสร้างบุญ ไว้ป้ามาวันหลังนะจ๊ะ
อ้าวเหรอ แต่ป้าอยากรีบรักษารีบหายน่ะ
พระแม่ฝากบอกว่า ป้าไม่ต้องรีบหรอกจ้าเดี๋ยวป้าก็จะหายเองเจ้าค่ะ
ถ้าพ่อแม่พูดแบบนั้น ป้าก็ยอมทำตามที่พ่อแม่บอกก็ได้จ้ะ
เจ้าค่ะป้ากลับก่อนนะเจ้าค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยววันหลังป้ามาใหม่นะจ๊ะ
สา
สา
ธ
ธุ
ุ
เย้ โอ้ยสะใจเว้ย
ตรวจก่อน
โอ้ยพอโอ้ยเหนื่อย โคตรสวยเลยว่ะพี่
เงาวับ
หยิบป้านี่มันโง่จริงเลยเนาะมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าโดนพวกเราหลอกอะ
ดีโง่ๆอย่างเงี้ยพี่ชอบ ยิ่งพวกมันโง่เท่าไหร่อ่ะ พวกเราก็จะยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้น
แปลกดีเนาะ มันเชื่อจริงเหรอวะพี่ว่าพวกเราเนี่ยรักษาโรคให้มันหายได้อะด้วยไอ้ธนูด้วยไอ้หม้อเนี่ย อุปทานหมู่ชัดๆว่ะ
เพราะมันโง่นี่ไงมันถึงต้องตกเป็นเหยื่อคนฉลาดอย่างพวกเรา
สวัสดีครับ ผมขอเชิญพวกคุณทั้งสองเนี่ยไปโรงพักด้วยครับ
เออเอ่อ นี่มันอะไรกันครับคุณตำรวจ
ก็พวกคุณสองคนเนี่ยโดนจับในข้อหาหลอกลวงผู้อื่นจนทำให้ผู้อื่นเนี่ยต้องเสียทรัพย์สินครับ
หลอกลวงอะไรกันเจ้าคะคุณตำรวจ พวกเราสองคนเนี่ยไม่ได้หลอกลวงใครนะเจ้าคะ
ก็ไอ้ลัทธิรักษาทุกโรคของคุณยังไงล่ะครับ คุณเนี่ยกำลังใช้ความเชื่อผิดๆเป็นเครื่องมือในการหากินนะครับ
ไม่จริงนะเจ้าคะคุณตำรวจ ของแบบเนี้ยมีจริงนะเจ้าคะคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ยอย่าลบหลู่นะเจ้าคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณตำรวจก็ไม่มีพยานหลักฐานสักหน่อยว่าพวกเราสองคนเนี่ยหลอกลวงผู้อื่นนะเจ้าคะ
มีสิ ทำไมจะไม่มี
นี่ป้า ป้าเดินได้เหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
สารวัตรครับ มีรายงานเข้ามาว่ามีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเปิดสำนักหลอกรักษาโรคด้วยธนู แถมยังมีชาวบ้านโดนหลอกให้เสียเงินค่ารักษาไปเยอะหลายรายเลยครับสารวัตร
ฮะ อะไรอีกวะเนี่ย ครั้งก่อนเนี่ยก็เพิ่งจับไอ้ลัทธิเชื่อมจิตเก๊ไป ครั้งนี้มันเปิดลัทธิใหม่อีกแล้วเหรอ
เอาไงดีครับเราบุกจับเลยดีไหมครับ
เอ้ยไม่ได้ เราจะบุกจับสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะถ้าเราจะจับเนี่ย ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาเท่านั้น
งั้น เราปลอมตัวไปล่อจับเหมือนครั้งก่อนดีไหมครับ
ผมว่าไม่ได้หรอกนะครับสมัยนี้เนี่ยมิจฉาชีพมันมาในคราบของนักบุญเยอะแล้วพวกมันเนี่ยก็น่าจะระมัดระวังตัวกันมากกว่าเดิม ถ้าจะล่อจับพวกมันเนี่ยก็ต้องหาคนที่พวกมันไม่สงสัยไปล่อจับพวกมัน
คนที่พวกมันไม่สงสัยใครเหรอครับสารวัตร
แม่ผมเองครับ
อะไรนะ แกจะให้แม่ไปหลอกจับมิจฉาชีพอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับแม่ พวกนี้เนี่ยมันมาในคราบนักบุญหากินกับความเชื่อของคนโดยเฉพาะคนแก่ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาใครมาช่วยแล้วอะแต่ว่าผมนึกถึงแม่เป็นคนแรกเลยนะครับรบกวนแม่ช่วยผมหน่อยนะ
อืม ก็ได้ ที่แม่ยอมช่วยแกเนี่ยเพราะแม่เห็นแก่ชาวบ้านไม่อยากให้เขาถูกหลอกแล้วก็รักษาแบบผิดๆแล้วก็เสียเงินฟรี
ขอบคุณมากนะแม่ผมว่าแล้วล่ะว่าแม่ต้องช่วยผมอะสมแล้วล่ะที่เป็นแม่ของตำรวจสุดหล่ออย่างผมอะ
นี่พวกคุณ กล้าหลอกลวงพวกเราเหรอเจ้าคะคอยดูนะเจ้าคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะลงโทษพวกคุณเจ้าค่ะ
บอกให้หยุดได้แล้ว ทำไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอกพวกเราอะรู้หมดแล้วว่าพวกแกน่ะเป็นนักต้มตุ๋นลวงโลกหลอกคนอื่น ถ้าไม่หยุดต้องท่าไม้ตายแบบนี้
เฮ้ย
เฮ้ยป้า เอาคืนมานะให้แล้วเอาคืนแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่ไง
อีป้านี่มันโง่จริงเลยเนาะมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าโดนพวกเราหลอกอะ
ดีโง่ๆอย่างเงี้ยพี่ชอบ ยิ่งพวกมันโง่เท่าไหร่อ่ะ พวกเราก็จะยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้น
แปลกดีเนาะ มันเชื่อจริงเหรอวะพี่ว่าพวกเราเนี่ยรักษาโรคให้มันหายได้อะด้วยไอ้ธนูด้วยไอ้หม้อเนี่ย
นี่ป้า นี่แกอัดเสียงพวกเราไว้เหรอเนี่ย
เป็นไงล่ะครับ หลักฐานคลิปเสียงคำสารภาพชัดเจนขนาดนี้เนี่ย ดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุดหรอกครับ
โถ่ย
หนีไปไหนครับจะหนีไปไหนครับ ไปโรงพักกับผมซะดี
โถ่ย ไม่น่าโง่โดนยายป้านี่หลอกเลย
จำไว้นะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนฉลาดยังมีคนฉลาดกว่า
ไปครับคุกรออยู่